คือความเป็นจริงมันก็เป็นอย่างนั้นเพราะว่าพรรคเพื่อไทยเนี่ย ก็เป็นพรรคที่สืบทอดมาในตระกูลชินวัตรที่เป็นแกนนำหลักอันนี้ไม่มีใครปฏิเสธความเป็นจริงอันนี้ถึงแม้ว่าในแง่ของความเป็นทางการเนี่ย คุณทักษิณไม่ได้มีส่วนเกี่ยวข้องอะไรกับพรรคเพื่อไทยแต่ว่าในแง่ของความที่ไม่เป็นทางการเนี่ย หนึ่งก็คือก็เป็นพ่อของหัวหน้าพรรคนะ สองก็คือเป็นผู้ก่อตั้งพรรคไทยรักไทยที่มีสืบเนื่องเชื่อมต่อจากรากฐานของมาถึงพรรคเพื่อไทยแล้วก็สามก็คือคุณทักษิณเนี่ยเป็นคนที่มีคะแนนนิยม แล้วก็ช่วงก่อนเลือกตั้งเนี่ยก็หาเสียงให้พรรคเพื่อไทยอยู่ เพราะฉะนั้นเนี่ยไม่สามารถแยกระหว่างคุณทักษิณกับพรรคเพื่อไทยได้และในอนาคตเนี่ยคุณทักษิณเองก็จำเป็นจะต้องมีพรรคเพื่อไทยเอาไว้เพื่อจะทำให้ตัวเองสามารถมีอำนาจในทางการเมืองต่อไปเพื่อจะเอามาต่อรองกับอะไรบางอย่างที่เขาต้องการในสังคมการเมืองไทย
คิดว่าปรากฏการณ์คุณทักษิณมีผลต่อการจัดครม.
<laughs> ก็น่าจะโดยตรง เพราะว่าคนที่มีสัญชาตญาณทางการเมืองที่ดีที่สุดก็คือบรรดานักการเมืองแหละเขารู้ว่าใครมีอิทธิพลต่อการปรับครม.เขาก็จะวิ่งไปหาตรงนั้น นะครับ มันก็ชัดเจนอยู่ละ
มันแสดงว่าระยะเวลาที่มันจะช้าจะเร็วที่เรารออย่างคิดว่าก็น่าจะเกี่ยวข้องกับทาง
ก็ต้องมีความเกี่ยวข้องแล้วก็คืออย่างที่บอกก็คือตัวเพื่อไทยเองเนี่ยอยากปิดเกมเร็วแน่ นะครับส่วนพรรคร่วมเนี่ยอาจจะอยากดึงเกมช้า ทีนี้ ระหว่างคนที่จะปิดเกมกับคนที่จะดึงเกมเนี่ยสุดท้ายเนี่ยเราอาจจะเห็นว่า อาจจะเกิดการเปลี่ยนแปลงแค่ในกลุ่มเพื่อไทยเป็นหลัก ในพรรคร่วมเนี่ยเป็นเรื่องแซมๆเท่านั้นก็ได้
แสดงว่า ถ้าไปมองว่าการยุบพรรคก้าวไกลและจะมีสสบางส่วนไปสังกัดพรรคร่วมรัฐบาลแล้ว สัดส่วนจะเปลี่ยน คิดว่าไม่มีโอกาสกระทบกับครม.
วันนี้เรื่องสัดส่วนนะมันยังเป็นไปตามตำแหน่งจำนวนของสสของแต่ละพรรคนะครับคือถ้ามันจะมีการเปลี่ยนสัดส่วนวันนี้มันมีแค่2เงื่อนไขเช่น1พรรคก้าวไกลถูกยุบและมีสสที่ หลุดจากพรรคก้าวไกลแล้วเขาไม่ไปกับพรรคใหม่แต่มาอยู่กับพรรคที่เป็นพรรครัฐบาลเพื่อตัวโอกาสในการร่วมรัฐบาลอย่างเงี้ยก็นี่คือข้อที่1ข้อที่2ก็คือไปดึงพรรคอื่น เข้ามาเติมเสียงในรัฐบาลเช่นประชาธิปัตย์ อย่างเงี้ยมันก็จะทำให้สัดส่วนมันเปลี่ยน แต่ถ้าเกิด2เงื่อนไขเนี่ยมันไม่เกิดโควต้ามันก็เป็นไปตามจำนวนเก้าอี้เดิมเท่านั้นเอง